ตะเอพี่น้องป้องปาย ที่คิดถึงสุผู้สุคน เป็นจั่งใดน้อสำบายดีสุผู้สุคนบ่น้อ โอ้ยแม่ใหญ่นาบ่ค่อยสบายบ่ค่อยได้ลงคลิปไปพี่น้องช่วงนี้ ห่างเหินไป แต่ก็คิดฮอดพี่น้องสุผู้สุคนอยู่เด้อ เป็นจั่งใดสบายดีกันบ่ เอาให้ทายผู้ใดรู้บ่ว่าดอกอีหยังนี่ ดอกอะไรสิดอกอะไร ให้ทายผู้ใดสิทายถึก อืมเป็นตาอ่อน ใส่แจกัน ดอกไม้บูชาพระดีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เนี่ยนางบานล่ะนางจะโรยแล้วนั่นน่ะนะ ดอกนางกำลังจะโรยแล้วนั่นน่ะนะ ใครรู้ไหมเอ่ยว่านี่คือดอกอะไร งามบ่พี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องบ่ นี่อันนี้อันนี้ สงสัย นางสิเป็นนางบ่ทันได้บานออกมั้ง งามบ่พี่น้อง ดอกอะไรให้ทายใครจะทายถูก ให้ถ้วยคันบ้านข่อยว่าถ้วยผู้ใดสิถ้วยถึก เอาให้ถ้วยสิ มีผู้ใดคิดฮอดแม่ใหญ่นาบ่น้อ มีใครคิดถึงแม่ใหญ่นาสักคนบ่น้อ รักและคิดถึงพี่น้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้องป้องปายเด้อ รักนะจ๊ะ รักทุกคน โอ้ ถ่ายถ่ายคลิปซำนี่เศร้ามีแห้งสามเถื่อเลยพี่น้องป้องปาย อืมสุขภาพร่างกายเนาะพี่น้องเนาะ เกิดแก่เก็บตายเป็นของธรรมดา ไม่มีใครหนี มันเว้น เป็นจั่งใดพี่น้องเอาผู้ใดสิทายถือเอา เป็นตาเอาใส่แจกกันบูชาพระดีให้ แต่ก็เสียใจนะคะ เอาขึ้นหิ้งบูชาไม่ได้ค่ะ ใครรู้ไหมเอ่ยว่าดอกอะไร และเจอกันใหม่คลิปหน้าสุผู้สุคนยามใดบุ ปวงยามใดผุละคือ รักและคิดถึงสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนอยู่ดีมีแห้ง ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วนะไปแล้วบ๊ายบาย